ผมบอกได้ไงว่าชีวิตผมบั้นปลายก็คือ ไม่ติดคุกก็ตายนักรบโรนิน วันแรกที่ผม เข้าพบผู้ใหญ่ระดับประเทศ นะ เอาเล่าให้ฟังเลย10 กว่าปีก่อน วันแรกที่ผมพบผู้ใหญ่ระดับประเทศ ท่านได้บอกผมว่า ไปตั้งชื่อชมรมช่วยเหลือกรรมมา ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยผมจะตั้งชื่อชมรมว่าอะไร ผมก็ไปพบอาจารย์สุวิทย์บุตรพิงค์กับพี่พจน์สุขเมืองที่เสียชีวิตไปแล้วใน FM 99 ผมไปถามว่าท่านผู้ใหญ่เนี่ยให้ผมตั้งชมรม เพื่อช่วยเหลือคนยากจนเนี่ยที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมต่ออำนาจรัฐเนี่ย จะตั้งชื่อชมรมว่าไง ผมไปพบท่าน2 ครั้งพอผมบอกว่าผมจะตั้งชื่อชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ท่านบอกเออ ดี ท่านบอกผมเลยว่า ท่านไม่มีสตางค์ให้นะและสิ่งที่ผมทำเนี่ยต้องยอมรับนะ ว่าตายได้ หนึ่งตายได้ สองไม่มีสตางค์ให้ สามติดคุก ท่านบอกผมเมื่อ10 กว่าปีก่อน ท่านถามผมว่าพร้อมจะสละไหม ผมตอบท่านว่า ชีวิตผมเป็นของท่านแล้ว พร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อแผ่นดิน ผมลงทำชมรมวิทยากรรมตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบันนี้ ผมเฉียดคุกหลายครั้ง ผมเฉียดคุกในหลายครั้งเลย ด้วยความอ่อนประสบการณ์ ด้วยความที่แบบ ยังไม่เก่งกฎหมาย จนผมต้องขยัน เพราะผมถูกฟ้องครั้งแรกเลย โดยบริษัทซิมการ์ดไอ้บริษัทซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือ ท็อปอัพทูริสผมจำไม่เคยลืมเลย ครั้งแรกเลยผมไปช่วยชาวบ้าน กล่าวหาว่าท็อปอัพทูริสฉ้อโกงอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ไปช่วยปรากฏว่า ผมโดนท็อปอัพทูริสฟ้อง7 คดีครับโอ้โหคดีเดียวก็อ้วกแล้วโดน7 คดี ตอนนั้นมือใหม่เลย หัดขับเลย ทำงานไม่ถึง3 เดือนเลย หลังจากเข้าไปรับคำสั่งมา เวรละกูติดคุกแน่ ก็โชคดีเจรจาสำเร็จท็อปอัพทูริสถอนฟ้องให้ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมถึงมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ผมถึงกล้าพูดว่าผู้ใหญ่ของผมเนี่ยใหญ่กว่าผบ.ตร.ผมบอกให้เลยว่าชีวิตผมสละแล้วเพื่อแผ่นดิน ผมเนี่ยทำนะดวงตาผมไตผมร่างกายผมสละให้สภากาชาดไทยสละให้โรงพยาบาลไปหมดแล้ว วันไหนผมถึงแก่เวลาที่ฟ้าลิขิตแล้ว ผมก็บอกภรรยาผมกับลูกผมแล้วว่า ก็ใครอยากได้ตาก็ให้เขาไปใครอยากได้ไตก็ให้เขาไปใครอยากได้อะไรในร่างกายเราให้เขาไปเลย ไม่ต้องไปหวง แล้วก็เอาร่างผมเป็นครูใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์นะเสร็จแล้วก็มาจัดงานศพให้ผม3 วัน เผาแล้วก็ลอยอังคารไป แค่นั้นเอง ไม่ต้องไปอะไรมาก เพราะชีวิตเรา ถือว่าได้ทำความดีเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อแผ่นดิน เพื่อคนยากคนจนมา10 กว่าปีนะครับ ผมถือว่ามีความสุขแล้ว ก่อนที่ผมเนี่ยจะถูกศาลตัดสินจำคุก2 เดือน ผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังนะครอบครัวผมเนี่ยอยู่กันแบบมีความสุขทุกอย่าง ไม่เคยมีปัญหาเรื่องครอบครัว สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้ล่วงหน้าว่าผมจะโดนศาลตัดสิน ผมบอกให้เลย ผมรู้ล่วงหน้าบอกผมจะโดนศาลตัดสิน ผมเครียดมากบอกทุกคนเลย ที่ผมไม่ไลฟ์ไม่อะไรผมเครียดมากเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง ผมคิดว่าโอ้โหทำไมโลกมันโหดร้ายกับเราขนาดนี้วะภรรยาผมเนี่ยนะ ปกติจะไม่ค่อยมาคุยกับผมนะครับเพราะว่าเราจะอยู่กันคือเขามีหน้าที่ดูแลลูกผมมีหน้าที่หาเงินผมมีหน้าที่ทำงานช่วยเหลือสังคมภรรยาผมก็จะเป็นผู้ช่วยในการพิมพ์เอกสารอะไรต่างๆแล้วก็ดูแลสำนักงานแฟนผมต้องมาให้กำลังใจผม1 ชั่วโมงเต็มๆเมื่อวานนี้เป็นวันที่เรานัดครอบครัวไปทานข้าวกัน15 ปีที่ผ่านมา ผมกับภรรยาผมเนี่ยถ้าไม่ใช่วันหยุดราชการนะหมายถึงว่าไม่ใช่เทศกาลปีใหม่ไม่ใช่ตรุษจีนหรืออะไรนะครับ แทบจะไม่ได้กินข้าวพร้อมกันเมื่อวานนี้ได้มีการนัดกันก่อนแล้วว่า ไปทานข้าวกันไหมแฟนผมเป็นคนชวนนะ ไปทานข้าวกันไหมพ่อนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกทุกคนว่าผมถูกกระทืบเนี่ย ผมไม่ซีเรียสหรอกครับใครอยากกระทืบกระทืบไป แต่อย่างน้อยสุดคือผมมีภรรยาผมนะครับกับลูกผม ให้กำลังใจผมก็พอแล้วแค่นี้แหละนี่คือสิ่งที่พวกผมอยู่กันมาแบบนี้ทั้งชีวิตเราไม่จำเป็นต้องให้อาศัย โซเชียลมีเดีย นะที่กระทืบผมกระทืบไปผมไม่ได้ขอใครกินนะครับคดีแตงโมเนี่ยนะครับ มีคนด่าผมเยอะมึงก็เรื่องเก่าๆ3 ปีมึงก็เล่าเรื่องเก่าๆแต่ผมบอกทุกคนว่าบางเรื่องผมพูดไม่ได้บางเรื่องเนี่ยเป็นหน้าที่ของDSI แต่ผมยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า คดีนี้มีคนโดนดำเนินคดีแน่นอนและผมยืนยันได้ว่าไม่ต่ำกว่า30 คนข้อสรุปของDSI คือขณะนี้มันได้ข้อยุติหมดแล้วว่าสิ่งที่ตำรวจทำคดีมามันเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้นไม่ใช่เรื่องจริงเลยตกท้ายเรือก็ไม่จริงบาดแผลก็ไม่จริงทุกอย่างมันจบหมดแล้วตอนนี้เหลืออยู่ว่าใครจะโดนคัดเลือกซึ่งขณะนี้DSI กำลังคัดเลือกผู้ได้รับของขวัญโชคดีว่าจะเป็นจำเลยที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10หรือที่50เท่านั้นเองสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะไม่มีการไลฟ์นะครับวันนี้ผมถึงมาไลฟ์ให้ทุกคนฟังนะ เพราะว่าวันนี้ไลฟ์จุๆเลยเนาะ2 ชั่วโมงนะเดี๋ยวผมก็ต้องพิมพ์เอกสารต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องบอกทุกคนนะครับว่าขอให้เชื่อมั่นนะครับเพราะผมเนี่ยนะครับพร้อมรับทุกรูปแบบอยู่แล้วใครจะใส่ฟาร์มผมใครจะใส่ร้ายผมใส่ไปเลยผมไม่ว่าผมไม่โกรธเพราะผมไม่ได้ขอมึงกิน นะครับ และทุกเรื่องอย่างที่ผมบอกครับว่าผมรู้ว่าผมโดนอะไร นะ2 เดือนนี้ผมโดนอะไรผมรู้ผมไม่ใช่ผมไม่รู้ ผมรู้เพราะผู้ใหญ่เขาบอกผมก่อนแล้วว่าผมจะโดนอะไร นะครับ แต่เพราะความผมดื้อเอง ถ้าผมไม่ดื้อผมก็ไม่โดนแล้ว2 เดือนพูดตรงนะ ด้วยความที่ผมดื้อนะครับเป็นคนที่ดื้อแล้วก็ อยากลองของเอางี้ว่า ดื้อแล้วอยากลองของก็โดนก็โดนไปก็เดี๋ยวไปอุทธรณ์เอานะครับ